สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็มาจังหันมาวัด ที่วัดป่าเอ้ยที่วัด ปู่ธุดงค์ค่ะท่านผู้ชม มาจังหันมาขอตัวดีฝากท่านผู้ชมเนาะ สิได้ตัวใดเพิ่นสิฝันว่าจังใดเจ๊แดงก็สิตามมา ให้ท่านผู้ชมได้ยินได้เบิ่งเนาะค่ะว่าเพิ่นสิเน้นตัวใดมื้อนี้ยังอยู่คงที่บ่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เจ๊แดงทางช่อง YouTube ด้วยค่ะ ช่องเฟซเนี่ยไม่ใช่ช่องเจ๊แดงเด้อค่ะเด้อช่องจริงก็อยู่ที่ YouTube ช่องอื่นเพจอื่นก็ดูดคลิปไปเนาะค่ะ ติดตาม เจ๊แดงมื้อนี้สิมาเบิ่งบรรยากาศวัดว่าเพชรพารวยเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำได้หลายปานใดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็แต่งจังหันอยู่ แต่งผ้าขาวให้ปู่เจ๊แดงก็ใส่บาตรแล้ว ก็ออกมาเดี๋ยวสิไปพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบนี้แล้วก็เบิ่งห้องน้ำ ว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วบ่เฮ็ดได้ส่ำใดเนาะค่ะเนาะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสนใจครีมหน้าขาวก็อุ้ยไม่ใช่ครีมหน้าใสกระจ่างนะคะใสกระจ่างอ่อนนุ่ม ผิวนุ่มเหมือนก้นเด็ก ผิวอุ้มน้ำทาแป้งอะไรลงไปมันก็สวยมื้อนี้เจ๊แดงอาบน้ำแต่งตัวมาหน้าก็สิขาวผิดปกติค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าทาแป้งอะไรเข้าไปมันก็ดูดีมันก็สวยมันก็ขาวเนาะ ถ้าใส่ครีมถ้าใส่ผลิตภัณฑ์ของเฮาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งห้องน้ำก่อนค่ะเพิ่นแล้วไป เพิ่นเฮ็ดแล้วละไปใส่ได้ละไป อ๋อใส่ได้แล้ว มีไฟ โซล่า หรือไฟอีหยังเนาะนี่เนาะ เพิ่นเจาะน้ำบาดาลอ๋อ เจาะน้ำบาดาลค่ะท่านผู้ชม ตรงนี้เพิ่นก็เฮ็ดสะอาดเรียบร้อยพอกลับรถได้ พอกลับรถได้แล้วเนาะ มากับดอลล่า Channel ฝากติดตามด้วยนะคะดอลล่า Channel เพชรพารวย โอ้ นี่ที่ปิดเปิด โยกน้ำ เพิ่นยังบ่มีไฟฟ้าบ่ทันมีไดบ่มี แผงโซลาร์เซลล์เจ๊แดงว่าอนาคตทางหน้าก็ โอ้มันหนักๆอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชม หนักๆอยู่ สงสัยน้ำจะขึ้น โอ้นมันจะไปออกตรงทุน โอ้นมี ปองออก กับห้องน้ำพุ่นน่ะ ยกเอาเพิ่นอยู่องค์เดียว ก็มี ปู่ มาเยี่ยมมายามเพิ่นองค์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ มาจากทางไกลบ้านทางใต้เพิ่นล่ะ บรรยากาศเช้านี้ ถ้ามันถ้าอ้อยขึ้นก็สิ คุ้มนี่ก็สิเป็นป่าทึบมืดนี่นี่ มันเขาเจ้าอ้อยเขาเจ้าฟังนั่นเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำใหม่เพิ่น อ๋อนี่ค่ะมันไหลมานี่ ไปเบิ่งไปเบิ่ง เพื่อผู้ใดมีไอเดีย เฮ็ดเนาะค่ะ อ๋ออยู่แบบ จำนี่ก็รู้แล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมมีน้ำใส่ เนาะ อนาคตทั้งหน้าเพิ่นว่าเพิ่นสิ มีเงินก็สิอยากได้แผงโซลาร์เซลล์ ที่เปิดปิดได้ได้น้ำได้หรือว่าห้องน้ำใหม่เนาะ ห้องน้ำ เพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำเพิ่นมุมนี่ล่ะมั้ง
หนึ่งอยากได้บุญหลายสองอยากได้ อานิสงส์หลายสามอยากได้หยังก่อเพิ่นเอิ้น
โชคลาภ
นั่น
โชคลาภค่ะ
นั่งแดงเจ้าเก่งอยู่ เอาเชิญรับพรเด้อ
สาธุ
พร ให้เป็นบ่บุญหรอกแต่บวชมา 2-3 มื้อนึงบ่ทันให้พรผู้ใดเด้ นะเชิญรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิสิตังปฏิตังตุมหัง ทิปเมวะสมิตตุสาเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถา
กินข้าว กินข้าวค่ะท่านผู้ชม ก็ยังไงดอนล่า
แซ่บครับแซ่บ
แซ่บแซ่บ
อยากกันกินยังแซ่บครับเนี่ย กินกับเขียดของมัก
ใช่ล่ะ
นะครับ
โอ้เขียดอีโม
เขียดอีโม เขียดโม่หลายกบเลยบ่เสือ
ที่ให้โชคบ่มาอยู่ตากค้นห้องอีแอดอีแอดอยู่นี่
หนีไปจาก
สิมีโชคบ่แม่งอีหยังเลยนี่
แม่งหยังแม่งครับ
บ่แม่น
แม่งหยัง
บ่แม่นแม่งกอก
โอ้แม่งกอก
เออมาอยู่ตากค้นหมองพี่แม่ มาได้จังใด บินมาว่ะ
มันแข้งบ่
บินมามั่งแม่งกอกว่าซั่น
ออกตัวมันโอ้ย
โอ้แม่กอกมันไม่แข้งแม่กอกกันนะ
ว่าเสียให้เจ้าเบิ่งมัน มันอยู่น้ำปูตั้งแต่ที่
บ่ตัวนี้บ่ค่ะ
เออ
อ้าว
เจ๊จะไม่
มีเลขบ่
จากแล้ว
โชคโชคโชคหมันหมานเด้อ
ว่าเสียวให้เบิ่งอยู่ปูก็ ถ้าจมให้หลานเลยบ่
บ่
เอาแล้วมันมาตอนไหน
จักแล้วมาอยู่ตักพี่
ปู
อยู่ต้นขาพี่
เขาอยู่นี่มันอยู่น้ำปูเด้
อ๋อบ่ โอ้สิโชคมั่งซั่น สิโชคสิโชค สาธุโชคโชคโชค โชคโชค มีตัวเลขบ่ นี่หกขา
ห่วยบ่แม่น หกเท่านั้นบ่ นับไปอีก
หก หนวดมันสอง 62
เอาแล้ววันนี้
ว่าอ้อ 62บินไปเลยบัดนี้ บินลงจากตักแล้ว ไปแล้วบัดนี้ โอ้ ได้ว่า62ก็เลยไปเลยบัดนี้
เอาล่างสุดๆเอาขึ้นสุดๆค่อยแห้ง
ไปแล้ว
เพิ่นเฮ็ดจังได๋บ่จักนำเด้อกูบ่ได้บ่ซ่าเด้
เบิ่งไม่ได้ดาว
ฮะ อ้าว น้ำมนต์บ่เบิ่งขันน้ำมนต์บ่ปู่ฝันดีบ่ค่ะ ฝันว่าจังใด วันนี้เบิ้นโอ้เบิ้นหยังนอบัดนี้ เบิ้นหยังนอปู่ ให้มากัน11กับ55แมันบ่
ได้หรอก
ขันน้ำมนต์ จะเป็นตัวใดแล้วบัดนี้
บ่คนนึงผู้ใดบอก
เจ้เพิ่นว่าจ้ะ
นั่งแดงบอก
ค่ะ วางไหนก็ปู่
แดงมาใส่ก่อน
อันใด
อันว่า1155
1155ก็พระอาจารย์นี่เด้บอก
โอ้
ไหลไหล สัตว์เตลิ
นี่เลขหาเลขศูนย์บ่แม่นบ่
นี่แหละมันขวบหัวเพิ่น
เบิ่งบ่ออกดอก เบิ่งบ่ออกดอกหาปึก
ไปโยกน้ำให้แม่ล้างถ้วยไปเร็ว
กินเขาเราบอก
สีกไหมแม่
นี่มากล้วยไว้ให้ใส่ให้ท
เอามาเบิ่งดู ให้เพิ่นเบิ่งกัน
สองหาสองหามันทำแมงทำแมงอยู่นะสองหา
ำมากับไผ่
ยัน
สองหา25
เสียวใส่
ยันเป็น55
มันจังใดอยู่นะ
รถไถนั่นบอก
คือลายมือ
คือบ่มาอีก
เดี๋ยวนี้กูได้
หลาย
25ที่เป็น55
มาอีกเครื่องบ้านยังสิบ่หมดอยู่
511ค่ะท่านผู้ชม511กับ 5
เฮ็ดไปใหญ่ปานนั้นเลยแม่น่ะ
ตัวใหญ่เพิ่น
บ่กระดาษแม่
สิแบ่งกันแล้วแมงกอก แมงกอก มันไปหายามคนผู้นั้นผู้นี้ เมื่อกี้มันมาอยู่ตักข่อยนี่
เอาไปหาลูก
เมื่อกี้มันอยู่ตักนี่
เอา
นั่งอยู่นั่นมันว่าไตอยู่ตักตั้งโดน
เอาแม่ถือหวยซั่นบ่
จักแล้ว
ตัวใดล่ะ
เอาพุ่นจะได้ เอาข่อยคือนั่งอยู่หั่นข่อยก็บ่ได้มีหยัง
ไปหัน
เออนั่นล่ะ
ใจมากกับยาดอก
มาซุ่มมาแซวเฮา
เอาเฮ็ดน้อยๆก็นี่
เพิ่นกำลังเขียนเลขเพิ่นกำลังเขียนเลข511กับ25ค่ะ กับ25 มันกำลังเขียนแบ่งกันค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยว
โชคมันหมานเด้อปู่เด้อมื้อนี้มื้อสุดท้ายจะมีความแม่นยำมันว่า กับมื้อต่องวดเนาะ
ไหนก็เดี๋ยวก็อันเดียวว่าเสียงบางเพื่อนก็ตั้งแต่เข่าด้วยนะก็ตายด้วยนะ
แน่แน่แน่
อัน500เนาะที่แรกค่ะ
500 500
มันมา ใต้ก็ได้น้อยก็หมานี่
อาจจะมันเป็น11
อาจจะสองตัวน้ำก็ได้
ค่ะ
11มันก็จะสวดตั้งแต่แล้วออกไข่กับข้าวมือขึ้นก็3กับ
อืม
311หรือ511เนี่ย
311หรือ511ว่าซั่นค่ะท่านผู้ชม ได้311ก็ได้ปู่ว่า
311ก็ได้
ค่ะ311 511 25กันไว้55ย่านมันเบิ่นมันว่า ย่านเบิ่นงวดนี้ซั่น เบิ่นก็เบิ่น11 55 55บ่ทันได้ซื้อ11ซื้อไว้อยู่บ่หลายถึงดื้นบ่วุนี่
มื้อนี้มันเป็นวัน
511ก็กลับเอา5115มันใกล้25เนาะ25ก็บ่ทันได้ซื้อคือกันล่ะ โศกๆมันๆรวยๆค่ะท่านผู้ชม
เพราะว่ามันหาเลยหาหนึ่ง
หานั่นล่ะค่ะ หานั่นล่ะ
หานี่นี่นี่หนึ่ง
แม่น
แม่นอีหลีล่ะแม่น0 50
หาหนึ่ง
เออเบิ่งบ่เป็นไร50
ก็นั่นเลย
จ้าซ่องอีหลีละปู
โอ้สิโซ่อยู่สูงๆเนาะ
จ้า
ตัวนี้ก็จะเป็น3เป็น0เนาะเป็น0ด้วยกันเนี่ย
ตัวนี้ก็ได้
จากคือ3บ่เปลี่ยนไปได้
มันอวยออกจากกันตัวหาแน่นอนเลย
ตัวหาแน่นอน50หรือ59ฮะมันสิเป็น59ติ
ตัวนี้เด้
ตัวนี้ก็สิเป็นเลขหยังบ่ออกเบิ่งบ่ออก ตัวนั้นเจ้าว่าเป็นเลข0ติเออคือสิบ่เป็นเลขเก้าบ่
เก้าไทย
เออเก้าอันนั่นนี่ล่ะบ่นี่แม่นี่
โอ้ยตำไม้ซะเนาะบาด
อันนั้นก็คือเก้าไทย
เก้าไทย
เออเก้าไทย อันนี้
คอยเบิ่งมาออกเบิ่งออกตีในกระดาษ
กินแล้วอยู่ดีมีแห้งเอาท่านผู้ชมโชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆตามให้แล้วเด้อมื้อนี้เด้อ
ส่งหลานไปโรงเรียนเด้อคุณนายเอ้ย
เลขเขากันนี่สองหา
สองหา
กันบ่
กัน90%
อ้าวสองหากันมาเอาหาหานี่ล่ะ
35 53กับกัน25 2 70%
โอ้79โลด
แล้วพ่อซื้อตัวไหนล่ะบัด
เพราะว่าสิซื้อ202
202เลขปูหน่อย
กับหวยปูหา11นี่เนาะ
ก็หาหนึ่ง
ปูหน่อย
หาเลขกันครับ
บ่
51
บ่ บ่ได้กัน
311 นำเด้เพิ่นว่าน่ะ
เอา 11 นำมันเด้อเนาะ
เออ 11 ก็เอาอยู่ จักสิถึงทุนบ่ถึง <laughs> ต้องไปเบิ่งกัน
แต่ว่ามันจังได๋
ฝันว่าเขาเอาเงินมาให้แม่เมื่อคืน
บ่
นี่แม่เพิ่น
เมื่อคืนนี่ก็ฝันเกี่ยว
ใช่ แม่นี่บ่
นี่ล่ะ ฝันว่าเขาเจ้า
อ๋อ เจ้า อ๋อ 24 นี่ติ
50 กับ 51
88
เป็นตัวนี้ล่ะ เป็นกระดาษ เป็นตัวนี้ล่ะ
บ่
จำ
อ๋อ
ฝันแต่ 3 ทุ่มจนมาฮอดตี 5
ฝันว่าเขามาบอกติ
เขามา
24 กับ 88 อ๋อ
เป็น 5 เป็น
อันนี้เลขบ้าน
0 ก็ได้
แต่ที่เพิ่น
ขันน้ำมนต์
511
เป็น 5 511 กับ 25
แล้วก็ 5 กัน
55
กัน ถ้าหมู่เจ้ายังเขียนไว้บ่ได้เลย ซื้อ 50
เอาโชคหมานร่ำรวยนำกัน ถูกนำกันเด้อเบิดซุคน มื้อแลงนี่ อย่าว่าว่าบ่ได้ซื้อเด้อ <laughs> ฮะ ก็ซื้อนำเพิ่นนี่ล่ะ มักบ่มักก็ซื้อโลด มักบ่มักก็ซื้อ อย่าว่ามักบ่มัก <laughs> ถึงมามันได้ 70 ก็ซื้อโลด 70 ก็ใครก็ 50 อยู่ เออ 70% ก็ซื้อโลด ซื้อไว้บัดเทื่อออกมาเพิ่นสิฮ้องเด้เนาะค่ะท่านผู้ชม เอาโชคเอาลาภไปฝากท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันเด้อค่ะเด้อ